ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางนะครับมาหา พระอาจารย์เดชาเนาะนะครับซึ่ง ในงวดที่แล้วนะครับแอดบ่ได้มาตามนะครับแต่ว่าเพิ่นส่งเลขให้แอดเบิ่งอยู่นะครับของเพิ่นได้ศูนย์หนึ่งสาม หรือศูนย์สามหนึ่งเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเนาะเอ่อเป็นเลขเอ่อที่ได้มาจาก อย่างก็ ขันน้ำมนต์เนาะนะครับท่านผู้ชมก็ถือโอกาสนี้นะครับมาตามต่อให้ในงวดวันที่สิบหก กันยายนเนาะนะครับอืม กะสีพาท่านผู้ชมนะครับไปหาพระอาจารย์ ก่อนไปนะครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจผมพ่อใหญ่ที่นำแน่เด้อนะครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์อย่ากดไลค์ได้หรอ <laughs> กดติดตามเนาะสำหรับท่านที่ยังบ่ท่านได้ติดตามนะครับไปไปหาพระอาจารย์พร้อมๆกันไปครับผม
สวดได้เลยจ้ะ
เออก็สิสวดสมมาพระควรนี่แหละ สวดแห้งหลายเถอะมันเจ็บ
เอาให้
อยู่นี่
หลันเลย
อยู่นี่แห้งบ่ค่อยสวดมนต์อยู่เด้อยู่นี่ สวดเบิดบืนก็บ่เกินครึ่งชั่วโมงเด้อยู่นี่เพราะว่ามันสวดรุนแรงก็เมื่อย ข่อยก็ว่าอยู่หมู่เจ้าสิกุ้มค่ารถเนาะมาหาอาจารย์นี่ซั่นดอก จักสิได้จักบาทแล้วอาจารย์ก็บ่รู้นำเนาะแม่นบ่
ครับ
เนาะ เฮ็ดโปรดญาติโยมอีกเพื่อเป็นแนวทางเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อีกสักครั้งหนึ่งอ่าบ่ได้ไป
ครับ
อ่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทธกาโมระเพพุทธังธนากาโมระเพธนังกติกาเยกายะยะยะเดวนังปิยตังสุตวาชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวาหนังจตุสตาสบังสังเยปิวิงสุนลาสปาตันหัง กลาทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิติตามหังวัตเกเตมุนิสลสิเจวติติโตมหังพุทโธธัมโมตวิโรจเนสังโฆปฏิกิโตมหังปุเรสาภาคุณากโรหริยเมโนอนุโลโทสาลีพุทโธจดากิเนโกตัญโยปิติภาคสมิงสุริโยปพังโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสบิโตมุนิปุงกวะกุมาลกัสสโปเทโล มาเอเสจิตวารโกโสเมหังวริเนนิจังปฏิทานาสีคุณาโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวิลีเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติละกามมาเสสติติมาเทลาวิจิตาชินาสาวกาเอเตสิติมาเทลาจิตวันโตจินโนลาสา ชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังกุลโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันตโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสจรนังอาทิเสสาปะกาตาสันติตาจินนาวรสังยุตตา สัตตปการลังกตาวาตาปิตาติสัญจตาไปละจตุปัตวาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชัสสาวสโตเมสกิเจนะสราสัมพุทธปัญจเลชินาปัญจระมัจมิมิหรันตังมหิตเลสดาปาเลน ตุมังสาเปเตมหาปุริสาสาวาอิเจวมันโตสุขโตสุรโกจินานุภาเวนาจิตุปัตวตมานุภาเวนาจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนาจิตันตรายโยสัตมาวะปาลิโตจารามิปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวาหนังจตุสตาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยปุตตะอตวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตามหังวัตเกเตมณิสลาสีเสปฏิทิโตมหังบุตโตธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเดสาปาคุณากโรอริยเมโรโทสาลีปุโตจดักกิเนโกนตัญโยปิติปากัสมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปโนโสปิโตมณิปุงกวกุมารกาสโพเทโลมเหสีจิตวะโกโสมหังวัติเนนิจังปฏิทานาสีคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวิเลเทลาปัญจอิเมชาตา นาลาเตติละกามมาเสสติติมาเทลาวิจิตาชินะสวะกายเตสิติมาเทลาจิตาวันโตจิโนรัสสะจรันตาสีละเตเชนะอังกมังเกสุสันติตาลตนังปุระโตอาชีวามิอังคุลิมาลกังกันตโมลปริตัญจา อาตานาติยสุตกังอากาเสชนะนังสีเสสะปะการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปะการังกตาวาตาปิตาริสัญจตาไประจตุปัตวา อาเสสาวิจยังยันตัวนันตาชินเตชัสสะวัสตเมสกิจนาสราสัมพุทธปัญจเรชินาปัญจระปัตมิวิหารตังมหิตเลสราภาเลนตุบังสะเพเตมหาปุริสาสปา เอเจวมันโตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะจิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธมาวปาลิโตจรามิปัญชาเลเต ชยาสนากตาพุทธาเจตวามลังสวาหานังจตุสัจจสพังละสังเยปิวิงสุนราธปาตันหังกลาทโยปุตากวิสตินายกา สัพเพปฏิติตามหังมาตาเกเตมุนิสลาสีเสปฏิติโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตมหังอุเลสาปะคุณากโรหริยเมอนุภาเวนะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สาธุ
อ่า
ได้หรือเปล่าอาจารย์
ได้แล้ว
โอ้ เอา ตัวใดเนาะ
ตัวไหนเนาะฮะนี่เนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในขันน้ำมนต์
ส่องเลย
ครับ
อ่าส่องเลย
เอาอันนี้ส่องเลย
ฮะ
นะครับ
สองเลยบ่
เอ้าเป็นเลขอย่าง
อ่า
อ่ะ
เปิดไฟลงเลย
เนาะฮะนี่
อ่า
อืม
ตัวใดหรอบ่ที่
บ่หูเลยนี่
แต่ว่า
เอ่อ พระอาจารย์ว่าตัวใดเนาะฮะนี่เนาะ ต้องต้องถามพระอาจารย์แล้วตอนนี้
เปิด
อืม
เก่ามาแล้ว
เก่ามาแล้วเอาแล้วพระอาจารย์ว่าเก่ามาแล้ว
อ่า
มีเก่า
มีเก่า
อ่า
เอา
มีหยังอีกครับ
เพราะอันผมสิบตีนะสิสิเอาให้พระอาจารย์เป็นคนว่า
ครับ ให้ตีคนเดียวเลย
เออ อาจารย์ว่าตัวใดกับซีแมนตัวนั้นละ
ครับ
เก้าเก้าหก
หืม
เก้าหก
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 เออ
เอา
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
อ่าเก้าหก กับเก้า
อืม พระอาจารย์ว่าเก้าหกนะครับท่านผู้ชมลอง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 เบิ่งนะครับเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าหก
เดี๋ยวนะอาจารย์เบิ่งดีก่อน
เอ่อพระอาจารย์ลองเบิ่งเนาะ เอ่อท่านผู้ชมไม่ว่าพระอาจารย์ว่าซั่น ท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะนะครับงวดที่แล้วนี่ศูนย์สามหนึ่งบ่พระอาจารย์
เอาได้ตรงตรงอัน ได้ตรงอีหลีสองตัวน่ะที่อาจารย์บอกน่ะหนึ่งสามนี่ว่ะ
หนึ่งสามอื
อ่า เลขในขันน้ำมนต์หนึ่งสาม
ม เอา เอาตัวนี้ให้พระอาจารย์เป็นคนว่า
อืม
ว่าให้ว่าคนองค์เดียวเลย
แต่ว่าเก่ามาแล้วเออ พระอาจารย์ว่าตัวใดผมก็สิเอาตัวนั้นนะดิ
ครับ
อืม
เก้า เก้า หกสอง
อืม
อืม
ใส่สองมองใดน้อนี่
อืมนี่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 สองอืม อะไรไป แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มัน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 บ่ใหญ่นะ เออว่าได้ไป
เก้าหกสอง
อ่า อ่า
เอาพระอาจารย์ว่าเก้าหกสอง
แต่ว่าแต่ว่ายอมรับว่าแต่ว่าได้ได้เด่นดีๆก็คือเก่าเนาะแม่นบ่ตัว
เก้าเด่น
อืม
เก้าหกหกเก้า
อืมอืมแต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นตัวหยังเดี๋ยวเดี๋ยวที่กัน ถ้าเป็นเลขจังซี่
เอาแม่นๆเด้ออาจารย์
มันก็มันมันก็บ่ได้
อืม
เอาแม่นๆเอาแม่นๆ
มันมันไก่แห้งเลยพระอาจารย์จากผมมาเนี่ย <laughs> เออเอาแม่นๆนะ
บ่ของเก่าอาจารย์ก็เฮ็ดไว้อยู่
แม่นบ่
เออของเก่าของอาจารย์มันมีอยู่เด้
อ๋ออ่ะแล้วแล้วแล้วไปตัวนั้น
เออ
มันแล้วไปแล้วเออ
ว่าได้ไป เอออาจารย์เฮ็ดวัน วันพระมันใหญ่ว่าหั่นนี่
อืม
เออเอ
เอาเอาตัวล่าสุดนี่แหละ
อ เออ ได้เก้าได้ได้เก้าตัวเดียว
ใช่แล้วพระอาจารย์สอง เก่าตัวเดียวแต่ว่าที่อาจารย์มักนี่คือเก้าหกสอง
เออ อาจารย์มัก เก้าสองกับเก้าสาม
หืม
อืม
เก้าสองกับเก้าสาม
เออ
แต่ว่าสามตัวนี่เก้าหกสอง
เออ
อ๋อครับผม
เก้าหกสอง
อ่า
เอาแม่นเมิดบ่ครับอาจารย์นี่
เออแม่นเบิดนี่แหละเพราะว่ามันเฮ็ดสองครั้งเนาะแม่นบ่ล่ะ
อื ม
ครับ
อาจารย์ก็เลยเพื่อว่า เพื่อว่ามันออก เพราะว่าอาจารย์ได้เฮ็ดสองครั้งก็เลย
อืม
คือมื้อนี้นี่ที่พระอาจารย์เบิ่งไปในขันน้ำมนต์นี่พระอาจารย์ว่าเก้าหกสอง
เออ
ครับ
อืมเก้าหกสอง
อ่า อ่า
เอ่อแล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่งพระอาจารย์ได้มาจากไหนครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งนี่ก็คือเฮ็ดมือวันพระใหญ่ว่าแต่ไปเพราะว่าส่วนหลายมันจะออกได้แต่ว่าเฮ็ดมือวันพระใหญ่มันได้สองตัวได้ได้
อื ม
อืม
ได้แค่หนึ่งเจ็ด
ครับ
ได้แค่หนึ่งเจ็ด
เออเฮ็ดเฮ็ดมือวันพระใหญ่บาดนี้บาดนี้มือนี้ประเทศได้ตัวเดียวบาดนี้
แล้วเก้า
อ่าทั้งทั้งที่มือวันพระใหญ่นั่นสวดข้าวเดียว
อืม
ก็มือมือนี้ก็สวดข้าวเดียวเพราะเวลาพอมันกันแต่ว่ามือนี้บัดได้แค่ตัวเดียว
อืม อืม
อืม
ก็เลยเอามาร่วมใส่กันเลยว่าได้ไป
ครับ
สองตัวนี่สี่หกนี่คือ
อืม
สี่หกแล้วก็ให้ระวังสี่เก้านำ
อ่าสี่หกนี่มันเป็นเลขอายุของอาจารย์เพราะว่ามันเคยออกนะอาจารย์ย่างสี่สิบหกปีได้นี่
อืม
ครับ
อืม
เออ
สี่หกที่เน้นๆก็คือเก้าสองเก้าสามแม่นบ่
เออ แม่นเก้าสองเก้าสามนี่เน้น
อ่าเจ็ดหนึ่งเก้าหก
เออ เออแล้วเออแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งยังอีกอ่ะ
อืม
เก้าสามมาแต่ไสครับนี่
เก้าสามนี่ก็คือเป็นเลขที่อาจารย์ อ่าพูดขึ้นมาว่าได้ไปคือพูดขึ้นในใจคือจังเลขคือจังอาจารย์เคยบอกกันนะ
อืม ครับ
แต่ว่าตัวที่มีอีหลีนั่นอยู่ในอ่างน้ำมนต์มันมีแค่ตะเก้าตัวเดียว
อืม
อาจารย์
สิบ่สิบ่แม่นเก้าศูนย์นำบ่ครับ
เก่าตัวเดียว
ก็แล้วผู้ก็แล้วแต่ผู้มักสิตัดเอาตัวนั้นน่ะเออ
เออให้ให้เบิ่งเอาใหม่เด้อนะครับเพราะว่าเลขของพระอาจารย์มันได้เก้าตัวเดียว
เออ เออ อืม เออ
ครับ
นะครับเพิ่นว่าแต่ว่าอยู่ในนั้นผมว่าเก้าหกกับ
มาได้ไป เออ
อืม
ซีแมนหรือว่าสีบ่เก้าหกกับเก้าศูนย์นี่แหละ
เออ เออ
พระอาจารย์นี่เน้น
ครับ เน้นตัวใด
ผู้งบหน่อยให้แน่
อืม เน้นผู้งบหน่อยบ่
ครับนะ
ปากกาโก้งก้มให้
อ้าว
อาจารย์อาอาจารย์เอาอันนี้แล้วเนี่ยเอาว่างรถนี่
เลยครับ
นี่อาจารย์อาจารย์เน้นเน้นงบหน่อยเนาะมันบ่
อาจารย์ ครับ
ครับ
นี่เอาเก้านี่แล้ว
อ่าวงกลมเลยครับ
อืม
เก้าสามนี่บ่ครับ
เก้าสาม
เออ
อื
อืม
นี่
ม
หนึ่งเจ็ด
เออ
หนึ่งเจ็ดโอ
ที่ตัด้ล่างตัดบนยังได้ก็แล้วแต่แต่
ครับ
ระบาดนี่กับตัวนี้พร้อมนี่กับสี่หกนี่เลขอายุอาจารย์
อืม
ว่าได้ไปนี่
อื
นี่
ม แต่ว่า
อาจารย์ผมนี่
ไอ้ตัวตัวที่บ่
อืม
นี่
ได้บ่บ่ได้วงนี่
นี่นี่คือบนรางเลยเดี๋ยวไผสิซื้อได้ก็ได้เลขสองตัวนี่
อืม
ครับ
บนรางไผมักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้น
สามโต้นี่บ่ครับที่วงกลมให้แม่นบ่ครับ
แมนสามตัวนี่คือเลขที่อาจารย์มัก
อืม
ครับผม
อ่า
ก็คือเลขเดี๋ยวผมเบิ่งหน่อยหนึ่งโอ้
ครับ
นี่
ก็
ก็คือเลขสี่หก
แมน
หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าสาม
อ่า แมน
ครับ
อ่าอาจารย์มัก
อืม
เลขเน้นๆอาจารย์คือสามโต้นี่บ่ครับ
เลข เลขสามตัวนี่ก็คืออาจารย์ก็บ่ได้แน่ใจนะ
ครับ
ครับ
อ่าก็เลยบ่เน้นแต่ว่าเน้นอีหลีนั่นให้ลงท้ายด้วยจังซี่ถ้าไปนี่ถ้าเป็นสิซื้อสามตัวก็เอาลงท้ายแบบนี้นี่
อื
อืม
อ่า
มแต่ว่าเน้นนักเก่าว่าซั่นเนาะ
แต่ว่า เออ
ครับ
อ่าแต่ว่าเอาเก้าว่าได้ไป
เอา นะครับ
ครับ
เอาเก้าสี่หกเก้าเก้าสามเก้าหนึ่งเจ็ดจังซี่ก็ได้จังซี่นะแล้วแต่แล้วแต่เฮาจะมักอืม
อื มครับ เอาไอ้นี่ก็เป็นอีกงวดหนึ่งเนาะนะครับครับซึ่งผมกับ
ครับ
อ่า
คนสุรินทร์บ่าวที่พญายที่มาตามให้เนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอาท้ายสุดอาจารย์นิมนต์ให้พร
อ่า
เอฟ ซี เฮาแน่
เออ
อ่า
อืม
เอา
สาธุสาธุ
อ่าด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ผู้ใดได้เข้ามาชมคลิปนี้ขอจงบังเกิดโชคลาภวาสนาคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
ครับ ครับ
ด้วยและก็ขอให้มีเงินมีทองมีอายุวันนะมีสุขะมีภละทุกประการเทอ
ส
ส
ญ
าธุสาธุสาธุ
าธุสาธุสาธุนมัสการครับพระอาจารย์
อืมอืมอืมอ้าว